สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์กิจกรรมจี้เครื่องรางเสริมเข้ามาครับอ่า เป็นกิจกรรมจี้เครื่องรางวันวาเลนไทน์ครับ อ่าเดี๋ยวเราลองไปดูว่ามีจี้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอ่าโดนโดนก๊อปปี้ราชาสารภาพครับบอทจับใยแมงมุม แหวนขอแต่งงานหมีพระสุทนชุดแต่งงานตุ๊กตามโนราชุดแต่งงานและก็ปืนฟองสบู่แห่งความรักนะครับอ่าก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จี้นะครับอ่าเรามาดูจี้แรกกันก่อนนะครับถ้าใครอยากได้ครับจี้โดนราชาสารภาพครับเราต้องเก็บสะสมหาเครื่องมือหัวใจ A นะครับจำนวนสี่ชิ้นแล้วก็เค้กวาเลนไทน์ S ครับจำนวนสี่ชิ้นแล้วก็ถ้าใครอยากได้บอทหัวใจใยแมงมุมครับเราต้องเก็บสะสมหาเครื่องมือหัวใจ A จำนวนสี่ชิ้นและก็เค้กสามชิ้นครับเพื่อแลกรับบอท ใยแมงมุมครับและก็ ถ้าใครอยากได้แบบแหวนเบ็ดเสร็จครับหรือว่าแหวนขอแต่งงาน จี้นี้เลยเราต้องเก็บสะสมหาเครื่องมือลูกอมหัวใจครับ A จำนวนสี่ชิ้นแล้วก็เค้กสามชิ้นเท่ากันกับบอทจับใยแมงมุมเลยครับแล้วก็ ถ้าใครอยากได้หมีพระสุทนชุดแต่งงานครับปกติแล้วมันจะเป็นชื่อของหมีอาคารหรูหราครับอันนี้อ่าแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อครับแล้วก็เปลี่ยน skin นิดนึงนะครับอ่าเราต้องต้องเก็บสะสมหา A ครับจำนวนสามชิ้นแล้วก็ A บวกจำนวนสี่ชิ้นครับถ้าใครอยากได้ตุ๊กตาหมีมโนราชุดแต่งงานครับเราต้องเก็บสะสมหา A สามชิ้นและก็ A บวกอีกสามชิ้นครับอ่า และสุดท้ายครับคงไม่ต้องพูดถึงเนาะอ่าปืนฟองนี้คงจะได้กันแน่นอนครับอ่าคงจะออกง่ายนะครับถ้าใครปิดที่อ่าหมีพระสุทนชุดแต่งงานตุ๊กตามโนราชุดแต่งงานและก็แหวนเบ็ดเสร็จอ่าขอแต่งงานครับ สามชิ้นนี้ครับเพื่อไปแลกแสงลูกบาศก์แห่งเกียรติยศนี้ครับอ่าเมื่อแลกแล้วครับ จี้พวกนี้ครับอ่าที่สะสมมามันจะไม่หายไปครับอ่าเพราะว่ามันเขียนว่าเป็นเจ้าของครับอ่า โอเคเนาะก็ตามนี้เลย ถ้าถามว่าผู้เล่นใหม่ ควรทำอีเวนต์นี้ไหม เออถ้าอยากได้เนาะอ่าถ้าใครอยากได้พวกจี้หมีจี้อะไรต่างๆครับผมขอแนะนำเลยครับ อ่าถ้าใครมีเพชรน้อยครับอ่าก็ ลองลอง เอาสักหมีตุ๊กตามโนราดีกว่าเนาะอ่า ใครมีเพชรน้อยก็ควรเอาสักจี้หนึ่งก็พอนะครับสำหรับใคร อ่าไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ครับถ้าใครอยากได้ จี้ใดจี้หนึ่งครับอ่าถ้าใครมีเพชรน้อยด้วยครับอ่าช่วงนี้เพชรยิ่งหายากอยู่นะครับอ่าก็ต้องตัดสินใจเอาสักจี้หนึ่งแต่ว่าถ้าใครมีเพชรเป็นหมื่นครับเพราะว่าแบบว่าเอ๊ะ ไม่มีจี้ที่จะเล่นว่ะในนี้ยังไม่มีสักจี้เลยที่จะเล่นอ่าก็สามารถสุ่มได้ครับอ่าสุ่มหาหลายๆจี้ได้นะครับ แต่ผมขอแนะนำครับผู้เล่นใหม่ ควรหาตุ๊กตา มโนราชุดแต่งงานครับจี้นี้ครับอ่าจี้นี้เพราะว่ามันเป็น skill ดักด้วยครับ มันจะมี skill ดักอยู่ในตัวอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ามี skill ดักอยู่ในตัวผมขอแนะนำผู้เล่นใหม่เนาะคือจี้นี้เลยครับ อ่าตุ๊กตา มโนราชุดแต่งงานนะครับ และก็รอรอลงมาครับ อ่าจี้นี้ครับอ่า แหวนขอแต่งงานครับผู้เล่นใหม่เนาะผมขอแนะนำจี้นี้เลยครับ สองจี้นี้นะครับ โอเค เราไปดูอ่า skill ครับ skill ของจี้ต่างๆครับในวันวาเลนไทน์ครับไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเพิ่มมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ มาจี้แรกครับอ่าโดนราชาสารภาพครับ อ่าอันนี้มันจะ อ่าเปอร์เซ็นต์แรกครับเปอร์เซ็นต์แรกที่เป็นเมืองผุดครับ land ผุดอ่ะมันจะไม่เพิ่มครับมันจะเพิ่มอ่าตรงที่เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่เราครับโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับรับพื้นที่บริจาคที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามครับอ่า เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นโดนราชาบริจาคครับมันก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นจี้วันวาเลนไทน์ครับมันก็จะเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอ่า และก็บอทจับใยแมงมุมครับบอทหัวใจใยแมงมุมอ่า อันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองให้มันเลื่อนขึ้นมาก่อนเนาะ อันนี้มันก็เพิ่มเหมือนกันนะ ใช่ไหม เพิ่มหรือเปล่าวะ เออห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่น่าจะเพิ่มนะอันนี้เดี๋ยวไปดูก่อน ไปดูมาก่อนครับอ่าเดี๋ยวนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปดูบอทอันเดิมก่อนครับบอทอันนี้นะครับอ่า super bot นะครับ บอทมันเท่าไหร่วะเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่าบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลโอกาส ห้าสิบห้า เอ้า ไม่เพิ่มนี่หว่า จี้นี้จี้นี้ไม่เพิ่มครับอ่าไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมครับจี้นี้ อ่าดูจากลักษณะแล้วไม่เพิ่ม ต่อมาแหวนขอแต่งงานครับอ่าถ้าเป็นแหวนเวอร์ชันเดิมมันก็จะเป็นแหวนอ่าป้องกันเบ็ดเสร็จนะครับอันนั้น มันกี่เปอร์เซ็นต์ว่าอันนั้นเดี๋ยวให้ผมลองไปย้อนไปดูก่อนครับ อืมมันน่าตามหาไหมถ้ามันเพิ่มเยอะก็จะน่าตามหาอยู่นะครับ อยู่ไหนเอ่ยเอ้าอ่าอยู่นี่ครับแหวนป้องกันเบ็ดเสร็จครับอันนี้มันจะเป็นแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการโจมตี ก็คือป้องกันการดูดครับอ่าและการโจมตี ถ้าเป็นแหวนอันนี้แหละ อันนี้แหวนอันนี้ครับอ่ามันก็จะ อ่าเพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าป้องกันในการ พูดง่ายๆว่าแหวนอันนี้ป้องกันการดูดครับอ่าป้องกันการดูด เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าจาก หกสิบ เป็น หกสิบสาม ครับเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ก็ ดีกว่าไม่เพิ่มครับโอเคเนาะอ่าแล้วก็ยกเว้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองครั้งครับโอเค ต่อมาหมีพระสุทนชุดแต่งงานครับอันนี้ อ่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทางที่แพงขึ้น ผมว่าน่าจะเท่าเดิมเนาะเท่าเดิม หมีเจ้าของอาคารครับหรูหราอันนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์เท่าเท่าเดิมครับอ่าเวอร์ชันนี้อันนี้ไม่เพิ่มเนาะ ต่อมาอันนี้ก็ดักเจ็ดสิบอันนี้ไม่เพิ่มครับ อันนี้ปืนฟองอันนี้เพิ่มไหมใน turn ของฉันเมื่อตกที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บังคับย้าย สี่สิบแปด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่าอยู่ไหนเอ่ย อ่านี่ครับปืนฟองสบู่หมี สี่สิบห้าโอ้โหเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ <laughs> เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ เนาะเออทุกวันนี้เขาคงไม่ใช้แล้วครับสำหรับจี้นี้เนาะอ่าอันนี้ก็เกรียนเหมือนกันนะอันนี้ เห็นฝ่ายตรงข้ามใช้ครับอ่า ออกดีมากครับจี้นี้ จี้นี้มันจะไม่ใช่ปืนฟองขังนะมันจะเป็นอ่าคล้ายๆกับปืนฟองชาไข่มุกครับ อ่า โอเค สรุปง่ายๆครับอันนี้เพิ่มครับอันนี้เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยึดเมืองแพงอันนี้ไม่เพิ่มครับอันนี้เพิ่มอ่าสามเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่า อันนี้ไม่เพิ่มอันนี้ไม่เพิ่มอันนี้อีกเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับตามนี้เลยอ่าสามารถ ตัดสินใจคิดดูดีๆเนาะอ่าก่อนที่เราจะสุ่มอีเวนต์ครับใครที่มีจี้เครื่องรางอ่าใครใครที่มีจี้เครื่องรางเยอะแล้วครับแบบว่า จี้ในอีเวนต์นี้ใครมีประมาณห้าจี้แล้วขาดอีกจี้หนึ่งอ่าซึ่งเป็นจี้ที่ออกยากด้วยครับแนะนำว่าไม่ต้องหาดีกว่าครับอ่าเพราะว่า ถ้าเราสุ่ม เราก็ไม่แน่ใจว่าจี้ที่เราต้องการมันจะมาไหมอ่า แต่ว่ามันมันก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนาะเออถ้าเราได้จี้ซ้ำๆ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจี้ครับอ่ามันก็จะสามารถรีออฟใส่ได้อีกให้มันหลากหลายนะครับเออมันก็จะเป็นข้อดีอีกครับแต่วันนี้ผมว่าผมจะลองสุ่มดูเนาะอ่า ซึ่งเพชรผมมีอยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เพชรนะครับอ่าไม่แน่ใจว่ามันจะปิดสักจี้ไหมนะครับเออ เพราะว่าดูจากจี้ของผมครับนี่ไงครับคือจี้เซตจี้ที่ดีที่สุดของผมแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เออนี่คือจี้ที่ดีที่สุดของผมนะครับใน ไอ ดี นี้นะครับ อ่าผมยังไม่มีสักจี้เลย ถ้าเป็นไม่ได้ครับขั้นต่ำผมขออ่าหมีมโนราครับ จี้เดียวพอนะครับ โอเคเราก็จะมาเปิดจากของฟรีก่อนครับของดองของเราครับโอ้โหออกแล้วครับเห็นไหมไอ้จี้ข้างล่างนี้ครับไม่ต้องพูดถึงครับเปิดของฟรีก็มา ไอ้จี้อ่าปืนฟองสบู่มีครับ อ่านี้ไม่ออกครับอันนี้ A บวกมาไหมไม่มา เออมันจะออกยากไหมนี่ อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะเหมือนอีเวนท์ที่แล้วนะอีเวนต์มีเมียนนะ แม่งอีเวนต์มีเมียนผมหมดเป็นหมื่นเลยขอ A บวกมาดีๆได้ไหมโอ้โหนาฬิกาที่ยืมเพื่อนมามันก็ยังตามมาหลอกหลอนผมอีกครับ ถุงมือ มาไหม A บวกชิ้นนี้โอ้โหมงกุฎครับ มาไหมโอ้โหตาปีศาจครับ เฮ้ยน่าจะออกยากนะผมว่าเมื่อกี้ก็ได้ B ล้วน ออกไหมโอ้โหการ์ดดำ เฮ้ย A บวกครับเอ้ย มีสิทธิ์ลุ้นนะนี่ ได้ไหมได้หรือเปล่าโอ้โห <laughs> อุตส่าห์แสงขึ้นครับไม่ใช่ครับเออไม่ใช่ หรือว่าใครปิดมากปิดน้อยไปเพียงใดครับอ่าสามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับอ่าสามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซึ่งกันและกันได้นะครับ โอ้โหยังไม่มาอีกครับ โอ้โหมาแล้วตอนนี้ผมจะปิดที่ปืนฟองฟรีแล้วครับ ปั๊บ มาหรือเปล่า โอ้โห สงสัยเราต้องได้เปลี่ยน เราต้องได้เปลี่ยนการ์ดตัวละครเพื่อสุ่มอีเวนต์แล้วล่ะ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ อ่า หมด หมดแล้ว เกลี้ยงแล้ว ตอนนี้ มา ขอเปลี่ยนจากชาละวันเป็น อ่า อย่างอื่นดีกว่าเนาะ การ์ดอื่นดีกว่า เอาตัวไหนดีวะ มันน่าจะอวยครับ อ่า ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ไม่ใช้หรอกครับ เพราะว่าอีเวนต์มีเมียนครับ ผมหมดเป็นหมื่นครับ ไม่ใช้แน่นอนตัวนี้ ไม่อวย อืม ขอเดนิสก็แล้วกันเนาะ อ่า เดนิส ขอเป็นเดนิสก็แล้วกัน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ อ่า โปรดใช้พิ อ่า วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อ่า โอเค เราก็จะไปสุ่มเลยก็แล้วกันเนาะ ผมขอสุ่มสักพันหนึ่งนะ อ่ะ ให้เหลือห้าพันก็ได้เนาะ อ่า ผมว่าจะสุ่มให้เหลือห้าพัน ถ้า A บวกไม่มาแม้แต่ชิ้นหนึ่งผมก็จะไม่สุ่มครับ โอเค ตามนี้เลย อ่า ไป ห้าสิบเพชรแรกครับ โอ้โห ยังไม่มาอีกครับ <laughs> ยังไม่มาอีก โอ้โห วาเลนไทน์มาแล้วครับ หนึ่งชิ้น อื้อหือ ไม่ใช่ A บวกอันนี้ครับ ไม่เอา ดูแล้วครับ น่าจะได้ปิดปืนฟองหมีแน่นอน เฮ้ย A บวกมาแล้วครับ ไม่ใช่ มา ลุยต่อครับ ลุยต่อ เฮ้ย S G S G S เอ้ย ได้ โอ้โห ได้เฉยเลยครับ ไม่แน่ แน่ใจนะว่า S นี่ ออกง่ายกว่า A บวกหรือเปล่าครับ เออ ตามจริงผมอยากได้ A บวกมากกว่านะ มาแล้วครับ หนึ่งชิ้น นี้ไม่ใช่แน่นอน อ่ะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ไม่ใช่ครับ ตกใจหมดครับ เห็นแสงขึ้นทีไรครับ อันนี้น่าจะเป็น A เนาะ อ่า อันนี้ลัคกี้เต็มแล้วนะครับ ปึ๊บ อื้อหือ ขออะไรมาก็ได้ครับ โอ้โห S มาอีกแล้วครับ โอ้โห มาง่ายเกินครับ S เออ ผมอยากได้ A บวก เอ้ย มาอีกแล้วอ่ะ โอ้โห อะไรวะ ตอนนี้ผมน่าจะปิดจี้ อ่า หมี หมีพระสุทนแล้วเนาะ เดี๋ยว ให้ผม อ่า ออกจากนี้ไปดูก่อนครับว่า โอ้โห ตกใจหมดนึกว่ามาอีกชิ้นนะครับ ถ้าผมหา S อีกหนึ่งชิ้นนี่ ผมสามารถ เอ่อ เอาโดนก๊อปปี้ได้เลยนี่ อืม อะไรวะ ทำไมมันออกง่ายจัง เออ ผมได้แหวน แหวนเบ็ดเสร็จนะครับ แหวนขอแต่งงานนะครับ อ่า ผมอยากได้อันนี้มากครับ อ่า แต่ว่าไม่ได้ มันออกยากมากครับ A บวก เออ มาลองอีกสักพันเนาะ เผื่อดวงดีครับ โอ้โห <laughs> ไม่ซื้อครับ โอเค เราก็จะไปสุ่มกันต่อนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค เออสงสัยทาง จี เอ็ม เขาคงจะเห็นใจผมครับจากอีเวนท์ที่แล้ว <laughs> ผมเจ็บหนักครับ พูดง่ายๆเลย อ่า พูดง่ายๆเลยว่าเจ็บหนักมากๆครับตอนนั้น มากๆเลย เป็นหมื่นครับ คนอื่นเขาปิด สามสี่พัน ครับ โอ้โห หลังๆมา ไม่ออกเลยครับ เฮ้ย มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ไม่ใช่ครับ อือหือ มาทำไมวะช้างครับ เฮ้ย เฮ้ย A บวกมาอีกแล้วครับ A บวกมาอีกแล้ว A บวกมาอีก ได้ไหม ไม่มาแล้วครับตอนนี้ เออ A โอ้โห จี A มาครับ ไม่ใช่แสงไม่ขึ้น อันนี้แสงก็ไม่ขึ้น ไม่มีสักอย่างเลย จี้ในอีเวนต์นะครับ อืม ตอนนี้สุ่มไปกี่พันแล้ววะ น่าจะประมาณพันหนึ่งแล้วเนาะ เออ A บวก โอ้โห A บวกไม่มาครับ แต่ A ออกเยอะมาก ไม่แน่ใจนะครับว่ามีอีเวนต์การรวมไหม ยังไม่เข้าไปดูเลย เดี๋ยวไปดูก่อนครับ อีเวนต์การรวมมีไหม มีหรือเปล่า อีเวนต์การรวมไม่มีนะครับ อ่า อีเวนต์การรวมไม่มี ไม่มีแน่นอน ถ้าไม่มีแบบนี้เราต้องไปสุ่มต่อครับ ไปสุ่มต่อ ปึ๊บ เดนนิสตอนนี้ไม่อวยแล้วครับ มีเดนนิส เราต้อง ตอนนี้เดนนิสเริ่มไม่อวยแล้วครับ เราต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนจากเดนนิสครับ อ่า มาเป็นหนูยิ้มแทนครับ โอเค ตามนี้เลยครับ เผื่อเกมมันจะเห็นใจนะครับ อืม เผื่อเกมมันจะเห็นใจเนาะ อ่า เพราะว่าอีเวนท์ที่แล้วเราเจ็บหนักไปพอสมควรเลยนะครับ มาไหม มาหรือเปล่า โอ้โห มงกุฎตกใจหมดนึกว่าเอสมาหนึ่งชิ้น มาไหม โอ้โห A บวก ไม่มา เฮ้ย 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 โอ้โห ถุงมือ ไม่มาเลยครับ หลังๆมา <laughs> โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ A เฉยๆ อ่า ตอนนี้เต็มอีกแล้วครับ คะแนนลัคกี้ ครับ ตอนนี้ผมน่าจะปิดไปสามจี้แล้วเนาะ เสียดายว่าแปนยานไม่มาเลย ผมอยากให้แปนยานมามากๆเลย อีเวนต์นี้ เพราะว่า ไอ ดี นี้ครับ ยังไม่มีแปนยานครับ ไอ ดี ผม แต่ว่าขอ S อีกสักหนึ่งจี้ก็ได้เนาะ ขอ S อีกสักหนึ่งจี้ครับ เพื่อเอาโดนบริจาคครับ โดน อ่า ราชาสารภาพ อืมถ้าได้จี้ดีๆขึ้นมาหน่อยก็ ไอ ดี นี้ก็จะ โหดขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ถือว่าโหดมาก <laughs> เพราะว่าเป็น อ่า ไอ ดี ที่ไม่มีจี้เล่นครับพูดง่ายๆเลยว่าไม่มีจี้เล่น เล็บอินซีครับแต่ก่อนนี้โหดมากนะเล็บอินซีเฮ้ยเฮ้ย จี เอส ว่ะ จี เอส ครับมาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วโอเคครับตอนนี้สี่ชิ้นเลยครับโอ้โห ตอนนี้หมดไปวันพันพันสามพันสี่นี่แหละเนาะถือว่า คุ้มอยู่นะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ อือหือตอนนี้ผมปิดจี้อันนี้ไปแล้วเรียบร้อยครับอ่า ปิดไปแล้วขาดอีกสองจี้ครับรู้สึกว่าออกยากมากๆครับ A บวก A บวกออกยากที่สุดเลย นะครับผมก็จะสุ่มไปครับให้ลองเหลือสัก ห้าพัน ดูเนาะ อ่า โอเคสุ่มกันต่อครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ อ่าไม่มาครับมาแต่ A มาไหมไม่มา ปึ๊บ เอ้ยเอ้ย จี เอส มาแล้วอ่ะ จี เอส มาแล้วว่ะ มาแล้วครับตอนนี้ มาแล้ว ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ในอีเวนต์ครับ ขอ A บวกหน่อยนะ จี เอส ไม่ต้องโอ้โหมาอีกแล้วครับ จี เอส อันนี้ไม่ใช่ G ในอีเวนต์เหมือนกันนะครับ A บวกให้ A บวกเฮ้ย แสงมาว่ะแสงมาว่ะจังหวะนี้ต้องเปิดทีละอย่างครับ จี้นี้ใช่ไหมไม่ใช่ครับจี้นี้อ่าตัวเครื่องบินจี้นี้ไม่ใช่ครับ จี้นี้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เหมือนกัน ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ครับโอ้โห ไม่ใช่ มาไหมโอ้โหขาดขอ A บวกเลยนะ A บวก A บวกให้ A บวก A บวกไม่มาครับ พอก่อนเนาะอ่า ไปเปิดจากคะแนนลัคกี้ก่อนครับ จี เอส ไม่ต้องมาแล้วนะ จี เอส เนี่ย ปึ๊บ <laughs> อะไรวะ ตอนนี้ตอนแรกผมมีเพชรอยู่เท่าไหร่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆเนาะ อ่า เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับใช่ไหมน่าจะใช่แหละ เออตอนนี้ก็หมดไปประมาณอ่า หกพันหนึ่งร้อย ห้าพันหนึ่ง ประมาณ สองพัน ครับตอนนี้หมดไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับ อ่าถือว่าได้จี้นี้มาก็โอเคนะครับ ขอสุ่มไปอีกสักนิดนึงเนาะเผื่อ จี้ A บวกมันจะมาครับ มาไหมไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น จี เอส นะครับ เฮ้ย A บวกออกยากว่ะ A บวก A บวก โอ้โห ไม่ใช่อันนี้ ขอเปลี่ยนตัวนิดนึงครับ ขอ อ่า ตัวนี้พานำโชคมาเยอะแล้วครับ ขอเปลี่ยนตัวเป็นตัวแจกฟรี เป็นลิลิตที่ถูกปลุก อ่า ไม่ใช่ลิลิตถูกปลุก ลิลิตตัวธรรมดาก็แล้วกันเนาะ อ่า เผื่อเกมมันจะอวยครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณใช่ไหม พูดถูกไหมวะ <laughs> โปรดใช้จักรยานในการรับชมครับ โอเค A บวก เฮ้ย A บวก A บวก โอ้โห ลิลิตเงียบเลยครับ ลิลิต เฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว ไม่ใช่ เต็มอีกแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เต็มเร็วมาก โอ้โห ยังจะมาอีก พอแล้วครับ A พอแล้ว โอ้โห ยังจะมา มาเรื่อยๆว่ะ A A บวก มาแล้วครับ ตอนนี้หนึ่งชิ้นครับ โอ้โห ขาดอีกหนึ่งชิ้นเองครับ A บวก ชิ้นเดียวเองครับ ชิ้นเดียวมาไหม ไม่มาครับ ไม่ใช่ A บวก ไม่ใช่อันนี้ ขาด A บวกหนึ่งชิ้นครับ ไม่ใช่อันนี้ โอ้โห ออกยากเกินไปไหม S โอ้โห ไม่ใช่อันนี้ พอแล้วอันนี้ A บวกหน่อยให้ A บวก <laughs> ตอนนี้ครับ เพชรเริ่มลดลง ลดลง ลดลงเรื่อยๆแล้วครับ ทำกันไปได้ครับ ทำกันไปได้ ไม่มาเลย ตอนนี้คะแนนลัคกี้เต็มไปอีกหนึ่งครั้ง ขอ A บวกหน่อยให้ A บวก ชิ้นเดียวเองครับ ชิ้นเดียว A บวก ไม่ขออะไรมาก S ไม่ต้องมาแล้วครับ S พอแล้ว S อ่า A ก็พอเหมือนกัน ขอ A บวกหน่อยเฮ้ย A บวก A บวก นาฬิกาที่ยืมเพื่อนมาครับ แม่งตามมาทุกอีเวนต์เลย มาทั้ง B มาทั้ง C มาทั้ง อ่า A บวก มาทั้ง S มาถึง S บวกครับ <laughs> นาฬิกา มาแม่งครบเวอร์ชันเลย ช้าง ตอนนี้เราหมดไปประมาณ สามพัน เพชรแล้วเนาะ อ่า ตามเพชร สามพัน เพชร ได้มาเท่านี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น A นะครับ ไม่ใช่ A บวกอันนี้ครับ อื้อหือ มาทำไม A บวกชิ้นเดียวให้ A บวกชิ้นเดียว อืม อะไรกันนักหนา A บวกเฮ้ยไม่มา อันนี้ไม่ใช่ครับ โอ้โห เฮ้ย แค่ชิ้นเดียวเองมันจะล็อกไปไหนวะ จะล็อกไปไหนครับ จี เอ็ม ชิ้นเดียวเอง มงกุฎครับ มงกุฎ อ่ะ จี้เอสมาอีก โอ้ มาทำไมวะนั่งหนา ไม่เข้าใจกับเขาเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าจะมาทำไมนักหนา เออ ก็บอกว่าพอแล้วไงครับ เอสเนี่ย ไปให้คนที่เขาอยากได้นู่น อ่า ผมพอแล้วครับ เอส เอาจี้เดียวก็พอ แต่ว่าที่ผมสุ่มหานี่ ผมหาตามหามีอันนั้นนะ อ่า เดี๋ยวไปให้ผมไปดูก่อนนะครับ ผมตามหา อ่า จี้เอสตอนนี้ผมได้ห้าชิ้นแล้วนะ ผมอยากได้หมี นี่ครับหมีมโนราครับ อ่า อันนี้ อันนี้ผมคงไม่เอานะครับ โอเค ตามนี้ ก็จะไปสุ่มกันต่อครับ อ่ะ ยังไม่มาอีก เอ บวกเฮ้ย ไม่มาไม่ใช่อันนี้ครับ นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน โอ้โห มงกุฎมาครบทุกเวอร์ชันเลย เออ โอเค ปิดแล้วตอนนี้ หมดไปประมาณเท่าไหร่วะ ให้ผมคำนวณดูก่อนเนาะ อ่า ตอนแรกนะครับ ผมมีอยู่ประมาณกี่เพชรวะ เจ็ดพัน ใช่ไหม เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เพชรเนาะ อ่า หรือว่าถ้าผม อ่า ถ้าผมพูดผิด อ่า ถ้าใครจำได้ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะมีประมาณนี้แหละ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ครับ อ่า ตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณ สามพัน ครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบหก เพชรนะครับ อ่า ตอนนี้ผมใช้ไปเพชร ใช้เพชรไปประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ มาดูกันสิครับว่า สามพันแปดร้อยห้าสิบ เพชรนี้นะครับ อ่า เราได้จี้อะไรมาบ้างนะครับ อ่า ผมว่าผมน่าจะพอแล้วแหละเนาะ อ่า ใส่ชาละวันคืนไปครับ ปึ๊บ โอเค อ่า สามพัน โอ้โห <laughs> ได้ตามนี้เลยเนาะ อย่างแรกครับที่ผมอยากได้มากที่สุดนะครับ อ่า ก็คือหมีอันนี้ครับ โอเค รับไปเลยครับ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราได้หมีตุ๊กตามโนราไปแล้ว หนึ่งชิ้นนะครับ อ่า และก็ อ่า ถ้าให้ตัดสินใจเลือกนะครับ ขอตัดสินใจเลือก เอาโดนก๊อปปี้ราชาบริจาคดีกว่าครับ เพราะว่าอันนี้เปอร์เซ็นต์มันน้อยครับ อ่า บางทีเปอร์เซ็นต์ขึ้นถึง แปดสิบเก้าสิบ ถึงจะออกก็มีครับ เออ ไม่น่าใช้ครับ ขอใช้โดนก๊อปปี้ราชาบริจาค อ่า ราชาสารภาพดีกว่า เออ พูดผิด ปึ๊บมาเรียบร้อยครับ ส่วนบอทผมคงไม่เอาครับ เปอร์เซ็นต์มันน้อยไป แหวนก็ยังไม่เอาครับ เพราะว่าผมมียกเว้นข้ามทางแล้ว ตามนี้เนาะ แล้วก็อันนี้สงสัยมันบังคับให้ผมต้องเอาให้ได้ครับ จี้นี้เพราะว่ามันเหมือนเหมือนได้ฟรีมาครับมาจี้นี้รับไปเลยก็แล้วกันเนาะ โอเค ก็ตามนี้ได้มาสามจี้ครับ อ่าหนึ่งสองสามถามว่าคุ้มไหม หมดไปสามพันแปดอ่ะตีตีเป็นเลขกลมๆเนาะ สี่พันเพชรนะครับ สี่พันเพชรได้มาแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ตกไปจี้ละพันกว่าๆครับ จี้ละพันสามร้อยเพชรนะครับ ตกแล้วตกเฉลี่ยแล้วครับอ่าก็โอเคเนาะอ่าใครหมดไปเท่าไหร่อ่าใครได้มากอ่าใครได้ปิดมากปิดน้อยอ่าไปเท่าไหร่ใครใช้ เยอะใช้น้อย ใช้เพียงใดก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่าส่วนผมนี่หมดไป สามพันแปดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ได้มาแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับอ่าส่วน ไอ ดี หลักผมนะครับอ่าถามว่าผมทำไหมบอกเลยว่าไม่ทำครับ ไอ ดี นั้น เพราะว่า ไอ ดี นั้นผมมีครบเกือบทุกอย่างแล้วนะครับอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชื่นชอบยังไงครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ให้ด้วยนะครับ ช่อง Mangda Channel TV ครับอ่าแล้วก็ถ้าใครยังไม่ปิดอีเวนต์นาโอมิอ่ามีเมียนที่ถูกปลุกอ่าก็ขอให้ทุกๆคนครับอ่าปิดอีเวนต์กันทุกๆคนนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้อ่าสงสัยน่าจะไปได้อ่าสงสัยน่าจะไปทานข้าวต่อเนาะตอนนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยผม <laughs> พูดไปพูดมาก็ลิ้นพันกันไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เออไม่รู้ว่าใครฟังออกบ้างเนาะโอเค ไปแล้วครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะอ่าไปแล้วครับ สวัสดีครับ